ถ้ามันยังอะไรนะ
คนที่จบไปแล้ว
อ่า
ที่ว่าเราพูดว่าจบกิจจบกิจอ่ะ
อ่า
บางคนอ่ะว่าถือว่าจบไปแล้วแต่ว่าเวลาอาจารย์
อืม
คุยกับอาจารย์อ่ะยังมีอะไรอ่ะเขาเรียก
อ่า อืม มีอะไร
ยังมีความคิดที่จะเอามาต่อล้อต่อเถียงกับเราอ่ะ
เออคือมันไปเอาสัญญามันยังไม่ได้ออกจากสัญญาเดิม
นั่นคือยัง ใช่
คือมันยังจำอยู่ที่จริงมัน
ใช่มันเอาไม่หมดไง
ถ้าคนมันหลุดจริงเนี่ยมันไม่จำอะไรแล้วหัวไม่ต้องจำอะไรวันๆน่ะไม่คิดอะไรไม่จำอะไร
ใช่ไง
แล้วมันก็ไม่ต้องจำอะไรเข้ามายัดใส่เพราะมันไม่มีตัวสัญญามันดับแล้วอ่ะก็เหลือแต่อาศัยใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
ไม่ต้องไปนั่งจำไม่ต้องไปนั่งเล่าเรื่องอันนู้นอันนี้เอาเหตุเอาผลมาขัดแย้ง
คนที่ยังจำแล้วก็เอามาเหตุผลมาขัดแย้งกับอาจารย์เนี่ยแสดงว่ายังไม่หมดยังไม่ออกจากหัว
เออ อืม อืม
ออกถึงออกก็ออกไม่หมด
เออ
ยังใช้ความคิดมา อะไรอะต่อเถียงกับเราอะ
เออ เอาความจำ
ยังมาเถียงกับเราอยู่
เอาสัญญาเดิมมาใช้หมดเลยเออ
ก็แสดงว่ายังออกจากหัวไม่หมด
เออ เออมันไปเล่นอยู่กับสัญญาเดิมมันยังดับมันไม่ดับสัญญาฝ่ายหลงไง
ใช่ ใช่
ฝ่ายที่มันรู้หลงอยู่อ่ะมันก็เลยเอามาเอ้ยตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนั้น ไปพูดว่าเอ้ยหลวงปู่หลวงตาไปพาไปตำหนิคนนู้นอย่างนี้ไม่ได้นะ
นั่นแหละ ยัง มาตำหนิอาจารย์เนี่ย
เออ โอ้เนี่ยท่านก็เป็นผู้รู้จะไปกล่าวร้ายคนอื่นทำไมเราอย่าไปโทษคนอื่น
ยังมาเหมือน ต้องพูดจาดีต้องพูดหวานต้องพูดอย่างนู้นอย่างนี้ยกแม่น้ำทั้งห้าแสดงว่ายังใช้ความคิดอยู่
เออ เออ เออแล้วยังใช้หลงสัญญาเดิมอยู่ไงมันไม่ออกสัญญาจากสัญญาพวกนี้มันคิดอยู่ทั้งวันน่ะ
นั่นแหละ
มันคิดว่าสิ่งที่มันรู้น่ะถูกหมดเข้าใจโอ้เนี่ยท่านก็มันหลงสมมุติหลงภาพลักษณ์ไงหลงสิ่งที่เห็นไง
หลุดไม่หมด
เออมันยังไม่หลุดด้วยซ้ำมันอยู่ในความคิดเมื่อมันยังใช้สัญญาเดิมมันก็อยู่ในการปรุงแต่งหมดเลย
วนเวียนนะ
เออนี่ถึงบอกว่าเดี๋ยวคนถ้ามันรู้ซื่อๆเนี่ยมันไม่ต้องจำอะไรวันๆน่ะไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องจำอะไรมันใช้ในขณะนั้นมันรู้ของมันมันมีสติสมาธิปัญญาสมบูรณ์อยู่แล้ว
จะใช่
มันไม่หลงเข้าไปในความคิดหรอก
คิดปั๊บทิ้งคิดปั๊บทิ้ง
มันไม่ต้องทิ้งต้องอะไรไงถ้าเกิดการเข้าใจแล้วอ่ะ
ก็นั่นแหละ
เออแต่คน
ใช้แป๊บเดียวกัน
เออแต่คนมันก็ยังมีตัวทิ้งตัวอะไรก็คือการตอนนั้นมันยังเดินทาง เออมันก็คิดของมันน่ะถ้าเราไม่เข้าใจมันก็จะมีการพอเราไปทำคิดแล้วทิ้งคิดแล้วทิ้งมันกลายเป็นอนุสัยเป็นนิสัยตัวใหม่ขึ้นมานั่นไม่เปิดปัญญานั่นน่ะไม่เข้าใจ
เป็นนิสัย ใช่
ก็พอมีความคิดแล้วก็มีตัวไปทิ้ง ทีนี้ทำบ่อยๆเนี่ยกลายเป็นอนุสัยกลายเป็นกิเลสแท้จริงไม่ได้เกิดปัญญาความเข้าใจถูกว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้เองเข้าไม่ถึงความเป็นตถตา
มันทิ้ง ใช่
ถูกไหมล่ะ
ใช่
เออมันเป็นของมันเนี่ยมันไม่มีเรานี่หว่ามันก็เลยไม่หลุดออกมาจากสภาวะธรรมกลายไปหลงรู้หลงคิดหลงทิ้งหลงปล่อยหลงวาง เออพอไม่สนใจอยากก็จะรักษาฝ่ายที่มันสงบ
ใช่
ความสุขความที่ไม่ปรุงแต่งความอะไรของมันอะที่มันจะฟูเวลามันฟูมันก็คิดว่าถูกใจฟูอะ
พอสุขพอทุกข์ แยกออกนะอันไหนสุขอันไหนทุกข์อันไหนสุขแยกออก
เออ เออ
แต่พอเวลาโกรธหรือโมโหเนี่ย
อืม อืม
รวมกันหมด อยู่รวมกันหมดเลยทั้งสุขทั้งทุกข์
เออ เออ
ใช่ไหมคนที่มัน
เออ ก็มันจำได้อยู่อะเวลามีอะไรกระทบมันจำได้มันก็เข้าไปเล่นไงเพราะมันมีอยู่ในสัญญาอยู่อะ
ใช่ใช่ ใช่
แท้จริง มันไม่ได้หลุดออกจากสัญญาสังขารไง มันดับมันไม่ได้หลุดมันไม่ได้ดับสัญญาฝ่ายหลงอ่ะเขาเลยหลงรู้อยู่ในสัญญาสังขารฝ่ายหลงอยู่
ดับไปหมด
ยังไม่ได้หลุดออกจาก ไอ้สิ่งผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ไง มันก็เลยมีสัญญาความเป็นเรารู้คอยรู้อย่างนั้นคอยเข้าใจอยู่อย่างนั้นไม่จบสิ้น เออ แท้จริงมันเป็นเช่นนั้นเองแล้วตาไม่ต้องไปทำอะไรกับมันมันไม่เข้าใจไงมันไม่เกิดปัญญามันเลยติดในสภาวธรรมไอ้ตัวสัญญาหลงรู้กับหลงคิดอยู่นั่นน่ะ
ใช่ ใช่
คนที่มันเข้าใจมันถึงใช้ชีวิตแบบโอ้โหมันไม่เหลือสมมุติไงเพราะมัน
ไม่เหลืออะไรในความทรงจำเลย
มันก็คนจำเก่าๆมันก็ยังจะมันไม่เอามาใช้ไงมันก็จำได้ตามที่เวลาอาศัย
มันมีแต่เราไม่ใช้มัน มันก็ยังจำอยู่นั่นแหละแต่เราไม่หยิบคือไม่หยิบมาใช้อ่ะ
มันไม่ต้องใช้ไงจะมานั่งนึกจำทำไม
มันไม่ต้องใช้มันใช้แค่ปัจจุบัน
นั่นแหละคนไม่เข้าใจตัวนี้มันก็เลยยึดติดสัญญาที่มันเขาเคยเชื่อความเชื่อว่าเฮ้ยจะต้องเนี่ย เราจะต้องดีสิจะต้องพูดจาดีจะต้องเป็นจะต้องไม่โกรธสิจะต้องนะ
อ่า
อย่างนั้นอย่างนี้สิท่านจะต้องบวชจะต้องเป็นพระอรหันต์จะต้องอยู่สงบอยู่สันโดษ
โอ้ย
โอ้เนี่ยมันติดในไอ้ที่มันเคยจำไว้อ่ะมันเชื่อในสิ่งเหล่านั้นจริงๆเขาเรียกว่าอุปทานฝ่ายหลง
ทำแบบนี้ใช่ เออ ไม่โกรธ ไม่มีความโกรธเป็นไปไม่ได้คนเรามันไม่ได้ตายนี่
ก็มันมีความรู้สึกอยู่
ใช่
คนยังไม่ตายมันก็ต้องรู้สึกหิวก็ยังรู้สึก
ใช่
อิ่มก็ยังรู้สึก
ใช่แยกไม่ออกนะ
ใช่ไหม ก็มันยังไม่รู้มันพยายามที่ปฏิเสธ
คนเรา พูดไปก็ตลก เถียงกันเถียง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 
ก็ยังมันไม่ยังไม่มีญาณไงยังเข้าไม่ถึงความเป็นตถตายังไม่มีญาณอาสวะที่รู้แจ้งแทงตลอดว่าเอ้าไอ้ห่าเอ้ยมันห้ามไม่ได้นี่หว่ามันไม่เที่ยงแต่เราไม่รู้อ่ะมันติดอยู่ในสภาวธรรมพวกนี้ติดในสัญญาสังขารตัวฝ่ายหลงอ่ะ
ใช่ อืม ใช่
ฝ่ายโลกิยะฝ่ายที่ปรุงแต่งแล้วก็เชื่อยึดถือว่านี่พระจริงๆนี่ไม่ใช่พระนี่ต้องศีลนะต้องมีสติก่อนตรงนี้มันหลงเข้าไปในตัวนี้หมดเลย
อืม โอ้ย ก็มันมีทุกอย่างเนาะ
แต่มันมีทุกอย่างแต่ มันหลงอยู่ในไอ้ที่มันมีไง
ก็ใช่ไงมันหลงอยู่ตรงนั้น
มันไม่รู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นของมันปรุงแต่งอยู่นะเนี่ยผมจำได้แล้วมึงเอามาปรุงแต่งต่อแล้วมึงมีความหลงผิดอยู่
แยกไม่เป็น
เชื่อ
คำว่าปรุงแต่ง
ก็มันยังติดอยู่ในสภาวะอยู่ตรงนั้นอยู่มันก็เลยต้องเชื่อโดยที่มันปฏิเสธไม่ได้มันเชื่อจริงๆนะ
อืม
มันเชื่อว่านี่คือพระจริงๆนี่เป็นพระนี่ใส่ผ้าเหลืองเนี่ยถ้าเป็นพระคนไม่มีศีลเนี่ยมันยังเชื่อว่าศีลจริงๆนะ
อืม
มันเลยไม่รู้ว่าไอ้นี่มันเป็นสัญญาสังขารปรุงแต่งหมดเลยนี่หว่าแล้วก็เลยมีเรารู้เราเชื่อไง
ก็นั่นแหละ
เราอยากได้ดีอยากหลุดพ้น
อยากได้ดีก็ต้องไปอยู่วัด
แท้จริงไงที่พี่ว่า มันว่างอยู่แล้วแต่คุณไม่เคยเห็นความเป็นตถตารู้ก่อนคิดอ่ะมันก็เลยไปคิดแล้วรู้ตามหมดเลยไปจำขึ้นมามีอะไรกระทบก็ไปจำได้ว่า
ใช่
ไอ้นี่ทุกข์
อืม
อันนี้สุขก็สุขพอสุขเอาใช่ไหม
อืม
พอทุกข์อ่ะไม่เอามีตัวเข้าไปละ
ไม่เอา อืม
พอมีสัญญาแล้วจำได้มันก็มีเราเข้าไปอยู่ในนั้นไงมันก็อยากละไอ้ความทุกข์ออกก็มีเราเข้าไปละไง
ใช่
เออ
สุขก็เอาทุกข์ไม่เอาแต่เวลาโกรธนี่มารวมกันหมดเลยอะ
อืมอืม เออ แต่ไม่เคยรู้หรอกว่ามันเป็นเช่นนั้น
ไม่เคยดูไม่เคยรู้ ไม่เคยดูตัวเองแล้วก็ไม่เคยรู้ด้วย
เออ เออไม่เคยหลุดออกจากสภาวะของความตรงนั้น
ไม่แยกไง
เออเพราะว่ามันติดในสุข
อืม
ติดในตัวกุศล ตรงนี้แหละมันถึงแยบคายถึงคนถึงโอ้โห
บางคนนี่ทุกข์มันก็เอานะมันก็อยู่กับความทุกข์อยู่งั้นแหละ
เออ
จมอยู่อย่างนั้นทุกข์เอานะบางคน
โอ้มัน เหตุปัจจัยเราจะต้องทำน่ะเราจะต้องบวชจะต้องนั่นตรงนี้พูดไปหมดพอเห็นได้พูดจากระโชกโฮกฮากหน่อย
ใช่ ไม่ได้
โอ้ยเนี่ย
ไม่ดี
ผู้รู้อะไรจะมาพูดอย่างนี้เนี่ย
พูดจาไม่ดี
โอ้เนี่ย อยากให้เป็นเหมือนพระพุทธเจ้า เออ มันไม่เข้าใจเพราะมันจำได้ว่ามันจำมันยึดเอาสิ่งดีไง มันไม่เข้าใจเนื้อธรรมมันไม่รู้ว่าเอ้าเขาพูดเรื่องอะไรวะเนี่ย
ก็ใช่
เขากำลังแสดงเนี่ยเราก็ไปโกรธเราไม่พอใจเขาแทนที่เราจะกลับมารู้สภาวะธรรมที่มันไม่เที่ยงใช่ไหมพอรู้มันก็จะดับไปใช่ไหมเราไม่หลงตรงนี้มันก็ไม่เที่ยงของมันอยู่แล้วแต่ทีนี้
แทนที่จะมาดูตัวเอง
มันไม่ทันมันไม่รู้ตรงนี้มันก็เข้าไปเป็นสัญญามันจำได้สังขารก็ปรุงก็หลงเข้าไปมีเราอยู่ในนั้น
แทนที่จะ
เกิดความขัดแย้งในตัวเอง
มองดูตัวเอง
เออ
กับสิ่งที่อาจารย์พูด
เออ
เอาก็ปรุงแต่งหมด
เออ ปรุงแต่งแล้วก็มาแยกแยะมาแบ่งแยก
ใช่ใช่
ว่าเอ้ยอันนี้ไม่ดีนี่หว่าอันนี้ดี
อาจารย์พูดอย่างเงี้ยไม่เหมาะสมไม่สมควร
<laughs> คิดทั้งนั้น
คิดขึ้นมาเองเท่านั้นเลย
เออ
จริงมันควรแยก
อืม
อันนี้ดูตัวเอง
อืม
กับสิ่งที่อาจารย์พูด
ยังมี
แยกให้ออก
บางคนเนี่ยยังเอ้ยเนี่ย
ติดอัตตา
เราต้องสอนแบบพุทธเจ้าสิพระพุทธเจ้าสัมมาวาจานั่นมันก็ว่ากันไปใช่ไหม ก็กูพูดของกูอ่ะ
มันสไตล์ใครสไตล์มันนะ
แล้วกูมาพูดอย่างเงี้ย คุณก็ไปยึดติดในคำพูดผมแทนที่คุณมาหาอาจารย์ทำไมอ่ะคุณมาฟังทำไม
ใช่
ในเมื่อคุณไม่รู้ว่าอาจารย์พูดเรื่องอะไรพออาจารย์พูดอย่างนี้หยิบอันนู้นอันนี้มาหน่อยคุณก็ไปหลงในสิ่งที่อาจารย์หยิบมาใช่ไหม
บางคนเนี่ยเข้ามาตั้งแต่แรกแต่เพิ่งมานึกได้เพิ่งมาคิดได้เหรอว่าอาจารย์พูดแบบนี้
อืม อืม อืม
เข้ามาตั้งนานเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
อืมสุดท้ายก็ไม่ได้อะไร
ฟังมาตั้งนาน
อืม
สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร
อืม นี่แหละคนมันหลงสัญญามันไม่ได้ดับสัญญาฝ่ายหลงเพราะอะไรเพราะความไม่รู้ว่านี่คือสังขาร
อืม
มันเชื่อมต่อกับสัญญาสังขารมันไปด้วยกันเร็วไงมันก็เลยถูกฝ่ายหลงมีเราเข้าไปยึดถือเข้าไปแบ่งแยกเข้าไปอันนี้ดีอันนี้ไม่ดี ทีนี้อยากจะเอาแต่สิ่งดีๆสิ่งไม่ดี
ไม่เอา
ไม่เอาปฏิเสธ
อืม
ใครปฏิเสธล่ะ
ตัวเองอะไร
ก็มันมีตัวไง
ตัวเองนั่นแหละ
เลยไม่เข้าใจตถตามันเป็นเช่นนี้เองดีไม่ดีมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะสภาวธรรมถูกไหมล่ะ
ใช่
มึงจะชอบอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีไม่ชอบมันก็เป็นสภาวธรรมแต่คุณไม่ได้หลุดออกจากสภาวธรรม
ใช่ เพียง แต่มึงต้องแยก
มันแยกไม่ได้ไงเพราะมันไม่มีปัญญา
แยกให้เป็นไง
มันแยกไม่ออก
แต่ทำไมเวลาสุข รู้อ่ะเวลาทุกข์รู้อ่ะ
เอารู้แต่มันก็จะเอาสุขไงรู้แต่มันยึดอ่ะ
ก็นั่นไง
ไอ้ไหนดีมันยึดอ่ะ
ก็นั่นไง
สิ่งไม่ดีมันไม่ยึดมันปฏิเสธมันพยายามที่จะให้เป็นแบบมันคิดไง
เออ
<laughs> ก็มันหลงอยู่ในสภาวธรรมไงทุกวันนี้คนมันหลงในสภาวธรรมมันไม่เป็นตถตานะมันไม่แจ้งในตถตาความเป็นเช่นนั้นเองนะ ที่อยากจะสอนธรรมะเต็มไปหมดอ่ะทีนี้ก็
ก็นั่นไง
หลงหมดอ่ะ
อยากจะสอน
คิดว่าตัวเองเป็นผู้รู้
อืม
เป็นพระอรหันต์เป็นเข้าใจมันทำมันจริงๆเข้าใจจริงๆแต่สอนคนให้เอาตัวตนไปเป็นให้ปฏิบัติละสุขเกียรติทุกข์ถูกไหมละดีละชั่วเอาดี
อืม
แค่นั้นเอง
รู้มาแค่ตดมด อยากจะสอน
แล้วก็บอกเนี่ยไม่มีสติพูดจาโกรธอย่างนั้นอย่างนี้อารมณ์อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย
เออ กูยังต้องไปรักษาอารมณ์อยู่
คุณยังต้องรักษาอ๋อคุณแทนที่คุณจะรู้ตัวเองว่าเนี่ยไปตำหนิเขาเนี่ยคุณยังไม่รู้อ๋อนี่มันทำงานอย่างนี้นี่ว่าตถตานี่มันเป็นเช่นนี้นี่ว่าพอเห็นสิ่งไม่ดีมันก็คิดปรุงไปอ๋อมันก็เลยไปยึดถือมันไม่เห็นตัวนี้มันก็เลยไปยึดถือในความคิดตัวเองที่ปรุงแทนที่จะรู้ทางสังขารสัญญาฝ่ายเกิดใช่ไหม
เออ อืม อืม
จะหลุดออกมาจากไตรลักษณ์ตัวเนี้ยสิ่งที่มันเกิดดับไม่เห็นเป็นตถตาใช่ไหม
ใช่ อืม
ฝ่ายว่างก่อนคิด
ใช่
ฝ่ายรู้ก่อนคิด กลับไปเป็นหลงไปตามคิดหมดเลยไม่ทัน ไม่รู้ไม่เข้าใจตรงเนี้ย
ตามไม่ทัน
สมน้ำหน้ามันไอ้พวกนี้ปล่อยมันอยู่กันนะไอ้พวกที่
ไอ้พวกเขาเรียกพวกหลงรู้ไหม
ใช่
หลงรู้
หลงรู้คิดว่าตัวเองรู้
เออ
คิดว่าตัวเองเข้าใจ
ก็นั่นแหละก็เหมือนที่เขาว่ารู้เท่าตดมดนี่ แต่อยากจะไปสอน
ทุกคนมันก็เลยไม่เข้าใจพี่ถึงบอกว่าเนี่ยทำไมอาจารย์วิทย์พี่ถึงฉีกทุกสำนัก
อืม
ก็คนเหล่านั้นมันสอน มันไม่รู้เรื่องอ่ะมันไม่เอาตัวปัญญาไปสอนคนใช่ไหมว่าเอ้ย
พวกนี้ไม่มีปัญญา พูดง่าย
ได้แต่สภาวธรรมแล้วก็หลงสภาวธรรมตัวนั้นแล้วจะเอาสภาวธรรมตัวเองอ่ะไปสอนคนอื่นอยากจะให้คนเป็นอย่างที่ตัวเองเป็นใช่ไหม
อืม
แท้จริงว่ามันคือสภาวธรรมไอ้พวกเนี้ยมึงต้องพ้นจากตรงนี้จากสภาวธรรมทั้งหมดเลยมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้สภาวธรรมตรงเนี้ยความสุขความทุกข์ความโกรธความเกลียดอะไร แค่ทำลายความเป็นเราเรามันอยู่ตรงไหนอะเหตุปัจจัยมันอยู่ตรงไหนก็เพราะมึงไม่รู้ว่านี่คือสังขารสัญญาไง มึงออกจากฝ่ายเกิดไม่ได้ไง มึงก็เลยเป็นกับมันมึงก็เลยไป ยุ่งอยู่กับต้องปล่อยต้องละต้องวางต้องดี
ไปเล่นกับมันพูดง่ายๆไปเล่นกับมันนั่น
แต่มันโง่อยู่ไงมันไม่รู้ไงแล้วก็อยากจะสอนคน
เออไปเล่น กับความคิดไปเล่นกับอะไรก็เรื่องที่เขาจะทำนั่นแหละ
แล้วก็พาคนไปปฏิบัติไปฝึกนู่นฝึกนี่ใช่ไหม
เออ
มันเลยไม่เข้าถึงแก่นคำสอนโอ้พระพุทธเจ้าพอรู้ตรงนี้แล้วกลับมาฉันอาหาร
อืม
กลับมาพูดมาสอนคนด้วยปัญญาทั้งหมดเลย
ใช่
สอนปัญญาให้เขารู้ภายในเขาใช่ไหมไม่ได้ให้เขาตามไปปล่อยไปละไปวางไปฝึก
อืมอืม
ไปเอาตัวตนไปเป็นให้เขารู้ว่าอ๋อเหตุมันอ๋อ มันไม่เที่ยงของมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทีนี้มันก็ฝ่ายเกิดปัญญาญาณขึ้นมาเกิดความเข้าใจอย่างเดียวใช่ไหมแล้วมันก็มีสมาธิในขณะที่เรารู้ตัวเข้าไปอยู่ข้างในใช่ไหม ไม่ใช่ไปสอนคนศึกษาปฏิจจสมุปบาทเข้าไปท่องจำไปรู้คำสอนพุทธเจ้าอย่างนั้นอย่างนี้ศึกษาพระไตรปิฎก
ใช่
ไอ้พวกนี้มันฝ่ายคิดหมดเลยอ่ะถูกไหมล่ะ
อืม
ฝ่ายจำหมดเลยอ่ะมันก็หลงสิ มันมีเราอ่ะแท้จริงอ่ะ
ตำลงตำราเอามายกมา
มัน แท้จริงอ่ะมันอยู่ในความคิดหมดเลยไอ้พวกนั้นอ่ะมันต้องอยู่เหนือคิด
อืม
พอมึงศึกษามึงอยู่เหนือคิดมึงศึกษาอะไรมึงก็จะรู้เหนือคิดไอ้ปัญญามันต้องรู้เหนือคิด ไอ้สัญญาเนี่ยมันคิดแล้วรู้มันศึกษาแล้วมันค่อยรู้ตามใช่ไหมว่าเป็นอย่างนั้นอย่างมันใช้เหตุผลมันปรุงแต่งขึ้นมาเพื่อจะเข้าใจใช่ไหมแต่นี่มันเหนือการปรุงแต่ง
ใช่ อืม
มันเข้าใจโดยที่มันไม่ต้องปรุงแต่งให้เข้าใจไงมันรู้แบบเขาเรียกว่าญาณน่ะ รู้แจ้งแทงตลอดอ่ะเกิดดวงปัญญาที่แท้จริงอ่ะ
อืม
คนมันไม่เข้าใจมันก็ไปหลงศึกษาไง
ใช่
ศึกษาแล้วก็เข้าใจหมดเอ๊ะแต่ทำไมมันยังสงสัยยังมีเราอยู่วะเนี่ย
แล้วก็เอามาจำ
ก็ยังมันยังมีเราสิเพราะ <laughs> มึงไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่มึงไปศึกษาไปเข้าใจมึงปรุงแต่งหมดเลยอ่ะมึงไปศึกมึงไปจำไปอ่านไปจำท่องหมดเลย
เออไปอ่านมันแล้วก็จำมาแล้วก็เอามาปรุงแต่งวิเคราะห์แล้วก็สอน
เอามาวิเคราะห์ เอามาวิเคราะห์ปรุงแต่ง เขาเรียกว่าโลกิยะหมดเลยถูกไหมก็มึงคิดแล้วมึงค่อยไปรู้ตามใช่ไหมก็เป็นโลกิยะเขาต้องรู้ก่อนคิดรู้ว่าคิดอะไร
อืม
รู้ว่าโกรธ
อืม
รู้ว่าไม่โกรธ
อืม
รู้ว่าพอใจรู้ว่าไม่พอใจรู้เวทนารู้อะไรเนี่ยเขาเรียกว่าโลกุตละ
อืม
อันนี้พอโลกิยะนี่พอมันไปโกรธไปรู้ว่าโกรธมันโกรธแล้วมันค่อยไปรู้ใช่ไหมมันไม่รู้ก่อนโกรธก่อนพอใจไม่พอใจใช่ไหมไม่รู้ก่อนคิด
อืม
พอคิดแล้วก็ไปรู้ทีนี้มันก็มีตัวเข้าไปล่าสิวนอยู่ในกะลานั่นน่ะ
ใช่ เออ
<laughs> วนอยู่ในสัญญาสังขารตรงนั้นน่ะ วนปล่อยลงละลง หลงวางคือตามหลังกิเลสอยู่ก้าวหนึ่งอ่ะ
อืม
มันต้องรู้ก่อนใช่ไหม
อืมอืมใช่
มันถึงจะนำมันถึงจะรู้ว่ากิเลสจะเกิดขึ้นยังไง
ใช่
รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อมันเป็นเช่นนี้เองนี่
อืม
เนี่ย แสดงความเห็นหน่อยที่เธอ นี่ไงอัดคลิปอยู่เนี่ยจะได้เอาไปเผยแพร่คนมันจะได้รู้ เพราะ
ทำนอง อะไร
เอาก็ที่เธอพูดเมื่อกี้เพราะมันไม่รู้ใช่ไหม
ก็เพราะมันไม่รู้ไง
เดี๋ย วจะเอาเธอออกทำคลิปหน่อยเพราะว่าจะให้เธอได้อธิบายเรื่องพวกนี้
คุยได้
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 ก็ไม่เป็นไรหรอกก็คือคนเราเนี่ยมันหลงอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยไม่รู้ พี่ถึงบอกว่านี่มันก็เลยสอนกันปฏิบัติวนกันอยู่ใช่ไหมวนที่จะปล่อยจะละจะวางฝึกสติ
ใช่ โอ้ยแต่ละคนน่ะวนอยู่ในกะละมังนั่นแหละ
แท้จริงมันมี
ถ้าไม่ออกจากกะละมังอ่ะไม่มีทางหรอก
มันไม่รู้หรอก
เออ
มันก็จะติดในสัญญาสังขารอยู่เชื่อในสิ่งที่เห็นเชื่อในสิ่งที่จำมาตลอด
อืม ใช่ ทั้งๆที่มันไม่ได้มีอะไรมาตั้งแต่แรกอะไม่มีจริงๆนั่นแหละ
ก็มันไม่เห็นความจริงไงมันอยู่ในสภาวะธรรมอ่ะมันไม่เห็นสภาวะธรรมอ่ะ
ใช่
มันไปเป็นกับสภาวะธรรมนึกออกไหม
ใช่
แล้วมันจะห้ามด้วยนะพอไปเป็นในสภาวธรรมอ่ะ
อืม
มันมีสภาวธรรมมันมีฝ่ายไอ้ทุกข์กับฝ่ายสุขใช่ไหม
ใช่
มันมีอยู่สองอย่างใช่ไหม ทีนี้ พอมันหลงมันก็จะมาเอาฝ่ายสุขไงเอาสภาวธรรมตรงนั้นฝ่ายทุกข์มันไม่เอา
ทุกไม่เอา ก็ใช่
ทีนี้มันพอเอาฝ่ายทุกข์มันก็อยู่ในสภาวธรรมมันไม่เที่ยงอ่ะมันมีสุขมันก็ต้องมีทุกข์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
คุณจะปฏิเสธไม่ได้คุณต้องออกอย่างเดียว
ปฏิเสธอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้หรอกมึงจะบอกว่ามึงชีวิตมึงทั้งชีวิตมึงจะสุขมาตลอดมันเป็นไปไม่ได้หรอก มึงจะไม่เจ็บป่วยมั้งเหรอ
ก็เขาไม่เข้าใจมันก็เลยติดในตรงนั้นน่ะติดในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะ ติดในอารมณ์ แล้วก็อยากหาวิธีปล่อยวางก็สัญญาจำได้เวลามีอะไรมากระทบใช่ไหม
อืม อืม
พอใจสัญญาจำได้มันก็จำได้ว่าเป็นทุกข์ของเรา
ใช่
มันก็เลยมีการเข้าไปมีเราเข้าไปทำแท้จริงอ่ะ
ไม่
มันก็ยังมีเหมือนเดิม
อืม
แต่มันไม่มีเราเข้าไปอยู่มันไม่ได้มีเราแล้วเนี่ย
ใช่
ก็มันดับสัญญาฝ่ายหลงอ่ะ
อืม
ฝ่ายเราอ่ะตรงนี้แหละมันถึงสอนกันยาก มันถึงต้องเปิดกันจ่าๆมันต้องมาสอนกันเกิดให้เห็นตรงนั้นเลยพูดยังไงมันก็ไม่เข้าใจหรอกเพราะว่าความคิดมันเร็ว
ของพวกนี้มันต้องรู้ด้วยตัวเอง
อืม
เจอด้วยตัวเอง
อืม
จะไปถามคนนั้นคนนี้เฮ้ยเป็นยังไงอ่ะ
อืม
ก็ตอบไม่ได้
อืมตอบได้แต่คุณก็ไปปรุงเพราะฉะนั้น
เออก็มันเราอะ
มันต้องช่วยกันมันต้องปลดล็อกมันต้องสอนกันชี้ปัจจุบันขณะ
เรานี่ไปพูดกับเขาแบบนี้เขาก็ไม่เข้าใจหรอก
อืม
เดี๋ยวเขาบอกบ้า
นี่แหละคนเรามันหลงความคิดหลงความเชื่อ ไอ้บางทีไม่หลงไอ้เวทนานะไอ้ความชอบไม่ชอบปล่อยวางเป็นนะแต่มันติดสัญญาสังขาร
อืม อืม แต่เขาไม่เชื่อหรอกว่าคนพวกนี้จะปล่อยวางความทุกข์ได้
อืม
ไม่เชื่อไม่มีใครหรอก
มันไม่มีใครปล่อยไปปล่อยวางมันเป็นของมันอย่างนั้น
เออ นั่นแหละมันก็ต้องอยู่ของมันอย่างนั้นแหละ
แต่เรามันไม่มีเราเข้าไปแค่นั้นเองมันดับความเป็นเราดับอุปทานที่เป็นเราอะสัญญาที่ว่ามันมีเราอยู่ตลอดมันดับตัวนี้แค่นั้นเองมันก็จบทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนเดิมไงที่คนมันไม่รู้ว่าที่จริงไงมันมีเราอยู่แต่มันจะไปดับสภาวธรรมอะมันดับไม่ได้
แค่เราไม่เข้าไป อืม ก็นั่นแหละ ใช่
คนยังไม่ตายมันจะไปเอาดับสภาวธรรมได้ยังไงล่ะ
ใช่
แต่มันมีเราอยู่ในสภาวธรรมนะมันหลงอยู่ไง
ยังมีลมหายใจอยู่ยังไงมันก็ต้องมีสุขมีทุกข์กันแหละ
เออ เออ
เลือกมันไม่ได้หรอก
เออ มันมีเราหลงอยู่ในนั้นนะถ้ามันไม่มีเราหลงอยู่ในนั้นมันก็จบไงพระพุทธเจ้ามาชี้ทางออกทางจบแค่นี้ว่า
ใช่ อ่า
เฮ้ยทำไมมึงหลงอยู่ในนั้นนะมึงเพราะมึงไม่รู้ใช่ไหม
อืม ใช่
มึงหลงอยู่ในสัญญาสังขารน่ะ
อืม
วิญญาณน่ะจิตมโนวิญญาณน่ะสัญญาสังขารมึงมันมีอุปทานอยู่ในนั้นอยู่มึงไม่รู้ถ้ารู้แล้วมึงดับหมดเลยสัญญาฝ่ายเนี้ยมึงก็หลุดออกจากสภาวะนั้นน่ะมันก็เป็นตถตาพวกนั้นก็ยังดำเนินลงเหมือนเดิมใช่ไหมเป็นฝ่ายของขันธ์
ใช่ ต้องดูแลไป
แต่มันไม่มีอุปทานขันธ์มันเป็นกิริยาขันธ์
อืม
จนกว่าเราจะตายอ่ะ
ก็ขันนี่แหละก็ดูแลกันไป
เราจึงอิสระจากความเป็นเราอิสระจากขันธ์ห้าเนี่ยที่เขาบอกว่าอิสระจากขันธ์ห้าอิสระจากความรู้สึกนึกคิดฝ่ายที่มันเป็นอุปทานอ่ะ
ดูแลตัวเอง
ฝ่ายที่เป็นเราเป็นอุปทานมีเราอ่ะ
อืม
แค่นั้นเอง โอเคเดี๋ยวพี่บันทึกเลยนะเดี๋ยวจะได้ทำคลิปลงไป18 นาที